สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Great Wall Motor เผยโฉม All New Haval H six Hybrid SUV เป็นครั้งแรกของโลก พร้อมตอกย้ำกลยุทธ์ XEV Leader ผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยพาเหรดรถยนต์ XEV สุดไฮเทค มาให้คนไทยได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรก นำทัพโดยรถยนต์ไฟฟ้า ora good cat ora black cat และกระบะไฟฟ้า Poer ev รวมไปถึงรถยนต์ต้นแบบ Concept H มาจัดแสดงภายในแนวคิด Innovation Build Better Future พร้อมด้วยกองทัพนวัตกรรม เทคโนโลยีสุดล้ำ สำหรับไฮไลท์สำคัญนะครับของ Great Wall Motor ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ คือการเผยโฉม All New Haval H six Hybrid SUV เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ซึ่งประเทศไทยและคนไทยเป็นประเทศแรก คนกลุ่มแรกที่ได้ยลโฉม รถยนต์คันนี้อย่างใกล้ชิด โดย All New Haval H six Hybrid SUV เพียบพร้อมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ผสานกับดีไซน์อันโดดเด่น สำหรับ Haval H six นะครับ นับตั้งแต่เปิดตัวมามียอดขายรวมกว่า สาม ล้านคัน ถือว่าเป็นยอดขายที่ดีมากๆเลยนะครับ และได้รับรางวัลมากมายในตลาดต่างประเทศหลายประเทศ เช่นรางวัล SUV ที่มีคุณค่ามากที่สุดในประเทศออสเตรเลีย และเป็นรถ SUV ที่ดีที่สุดในประเทศชิลี สำหรับ Haval H six Hybrid SUV ที่เปิดตัวในครั้งนี้นะครับ เป็นรถยนต์พวงมาลัยขวาแล้ว มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร สำหรับมิติของตัวรถนะครับ มีความยาว สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร และล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว ถือว่าเป็น SUV ที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับ SUV ที่ขายในบ้านเราเลยทีเดียว ให้ขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่ายังไม่พอนะครับ All New Haval H six Hybrid SUV ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะมากมายนะครับ ด้วยนิยาม LIFE Plus หรือ Life Plus นะครับ ระบบอัจฉริยะที่ตอบสนองความต้องการในทุกเส้นทางการขับขี่ ซึ่งประกอบไปด้วยตัว L นะครับ คือ แอล สอง ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ แอล สอง มาพร้อมกับ ยี่สิบสอง ฟังก์ชันอัจฉริยะ ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น ระบบช่วยเหลือการจอดอัตโนมัติ สาม รูปแบบ หรือ Intelligent Auto Parking ด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกสามารถค้นหาที่จอด คำนวณพื้นที่สำหรับการจอดได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถช่วยจอดได้ทั้งรูปแบบถอยหลังเข้าซอง การจอดขนานกับเส้นถนน และการจอดตามแนวทะแยงนะครับ และระบบที่สองนะครับ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัตินะครับ หรือ Auto Reversing Assist โดยระบบจะสามารถจดจำเส้นทางเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถถอยหลังกลับตามเส้นทางเดิมได้ในระยะ ห้าสิบ เมตร ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ ช่วยเหลือเมื่อเจอทางตัน และระบบที่สามนะครับ ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถขนาดใหญ่จากด้านข้าง หรือ Wisdom Dodge System ระบบที่ช่วยตรวจจับรถขนาดใหญ่ อาทิเช่นรถบรรทุกที่อยู่เลนติดกัน โดยรักษาระยะห่างขณะขับผ่าน เมื่อพ้นระยะแล้วสามารถกลับสู่กลางเลนตามปกติ ทำให้เร่งแซงได้อย่างปลอดภัย ซึ่งทั้งสามระบบนี้นะครับ ถือเป็นระบบความปลอดภัยในรถยุโรประดับพรีเมียม นับได้ว่าเป็นครั้งแรกหรือ First in Class ในรถที่มีขนาดและระดับราคาเดียวกันในตลาดประเทศไทยในเวลานี้ สามารถเดาราคาได้เลยนะครับ ราคาน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับเจ้าตลาด หรือจะมีการบวกลบนิดหน่อย แต่ได้ฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอย่างแน่นอน และระบบอัจฉริยะต่อไปนะครับ คือตัว I Intelligent วี สามจุดห้า ระบบอัจฉริยะที่ช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น ระบบโต้ตอบด้วยเสียง Voice Interaction ระบบอินเทอร์เน็ตอัจฉริยะ Intelligent Internet รวมไปถึง ระบบหน้าจออัจฉริยะที่ช่วยให้เชื่อมต่อและค้นหาข้อมูลการเดินทาง ได้อย่างชาญฉลาด และสำหรับตัว F นะครับ เอฟ โอ ที เอ ระบบการอัปเกรดโปรแกรมออนไลน์ สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้เองผ่านออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่อัตโนมัติต่างๆ ระบบการขับเคลื่อน และระบบส่งกำลัง และในส่วนของตัว E นะครับ ไอ คิว โฟร์ ชิปอัจฉริยะที่ประมวลผลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถประมวลผลภาพจากกล้องหลายตัว ได้ในเวลาเดียวกัน และยังสามารถรักษาเสถียรภาพการทำงานได้เป็นอย่างดี หากมีการชนหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้น สำหรับบวกนะครับ ตัวพัดให้คุณได้มากกว่าเทคโนโลยีและการออกแบบอันล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็น GWM Lemon Hybrid ดี เอช ที ซึ่ง All New Haval เอช หก ใช้แพลตฟอร์ม GWM Lemon ที่เป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยี modular ที่มีประสิทธิภาพสูง ความปลอดภัยสูง และน้ำหนักเบา มาพร้อมด้วยโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบ ตอบสนองการขับขี่ในหลากหลายสถานการณ์ อีกทั้งยังช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอย่างที่สองนะครับคือการออกแบบ ในส่วนของภายนอกที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ โดยการใช้เส้นโค้งและเส้นสายที่เรียบง่าย แต่ประณีตและพรีเมียมล้ำยุค และเหนือระดับ ภายใต้การนำทีมออกแบบโดยฟิลซิมมอน ผู้มีประสบการณ์ การออกแบบรถยนต์แบรนด์หรูชื่อดังมากมาย ภายในมีการออกแบบที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ด้วยวัสดุหนังหุ้มเบาะคุณภาพสูง ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รวมไปถึงแผงหน้าปัดแบบลอยตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ และหน้าจอแสดงผลแบบ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบครันบนกระจก รวมไปถึงพวงมาลัยไฟฟ้า และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ และลำดับที่สามนะครับ เสริมความปลอดภัยด้วยตัวถังที่ประกอบด้วยเหล็กกล้า ที่มีความแข็งแรงสูงเป็นพิเศษ กรอบประตูแบบขึ้นรูป พร้อมคอพวงมาลัย ที่ดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และถุงลมนิรภัย หก จุด All New Haval H six Hybrid SUV นะครับ จะมีการเปิดจองภายในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ และจะมีการทดสอบขับรถ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ จาก Great Wall Motor เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว All New Haval H six Hybrid SUV เปิดตัวมาด้วยฟังก์ชันเทคโนโลยีสุดล้ำ และถ้าเปิดราคาได้อย่างน่าสนใจ ตลาด SUV บ้านเราเดือดแน่นอนเลยครับ ในด้านของราคานะครับ น่าจะเปิดมาให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มา เราอย่าหวังว่าจะได้ราคาถูกนะครับ แต่เราควรจะหวังว่าได้ของที่ดีมีคุณภาพ ราคาสมเหตุสมผล และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ